มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 3127นะครับ เชิญครับเจ้านายครับ
ครับ
โอ้เชิญครับท่านเชิญครับเชิญครับ
ขนของครับผมขนของครับ
เชิญ เชิญครับ
นี่แนวแซบแนวแซบลุงพันธุ์
นี่โอ้ สวัสดีครับเจ้านายครับโอ้ไม่พบไม่พอกันนานแน่นี่
สวัสดีครับ มาทำอะไรอยู่เนี่ยมาทำอะไร
โอ้ย
มาทำไม
มาหาเบิ่งนี่ละเด็กๆน้อยๆนี่ละ โอ้
ช่วงนี้อยู่ในช่วงทำใจ
<laughs>
ฮะมันเป็นยังไงเล่ามาสิชีวิตมันเป็นยังไงเนี่ย
ขอจักซองหน่อย
อัน
สร้างกระแสเหลือเกินเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่อย่างโน้มาดิ
ชีวิตรู้สึกว่าจะรันทดเหลือเกินนะ โอ้ยเมื่อคืนนี้ขึ้นไลฟ์โอ้ลุงพันธุ์อยู่กกอกลุงพันธุ์
<laughs> ว่า เออแมน
น่าสงสาร
แมน
ฮะมันเป็นยังไงชีวิตอะถามหน่อยสิ
เรื่องอย่างนอ เออเรื่องอย่างนอ
เป็นอะไร
จักแล้ว
เป็นอะไร
โอ้ลุงพันธุ์นอนไหนไม่รู้มันเป็นยังไงพูดมาสิ
โอ้ ไม่
ไหนอะพูดให้หมอฟังสิ
มันไม่มีอะไร
อาการมันเป็นยังไง
มันไม่มีอะไร
พูดให้หมอฟังสิอาการเป็นยังไงพูดมา
<laughs>
ฮะมันเป็นยังไงเอ้า
มันไม่มีอะไร
ชี้แจงแถลงไขสิ
เช็ดโต๊ะเช็ดอะไรให้หมดเลย
อ๋อครับผม
เอาถือกล่องให้ลุงนะเดี๋ยวลุง
นะเนี่ย
อืม
เสร็จไอ้นี่กัน อ่ะมันเป็นยังไง
โอ้เดี๋ยวนะเชิญนั่งเดี๋ยวนะ
มันเป็นยังไงเช็ดเป็นตาเช็ดโต๊ะดิเช็ดโต๊ะดิแขกมาเนี่ย
แอร์เย็นว่าเย็นโทรศัพท์เป็นฝาเลย
โทรศัพท์เป็นฝาเลยอ่ะมันเป็นยังไงพูดสิ พูดสิมันเป็นยังไง
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
<laughs> ไม่ยอม
ฮะ มาแล้วมาแล้ว
เปิดประตูหน่อยพี่
มาแล้ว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 เอาเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูเปิดประตู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้นะครับผม ลุงช่างมาแล้ว
เออลุงช่างมาแล้ว
แล้วเขามาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เขามาทำอะไรอ่ะ
จังหวะมากับอันใส่พลนี่ล่ะ
เขามาทำอะไรกัน เขามาทำอะไรเด็กเปิดประตูเปิดเร็วๆสิ
ครับผมมีบัตรไหม
ไม่มี
ต่างด้าว
โอ้ต่างด้าว
อดเลย
เขาบอกว่าห้ามถ่ายภาพถ่ายวิดีโอบันทึกวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะ
ผมอยู่จากด้านในส่องไปไม่เป็นไร
โอ้เอาผมเป็นหยังซะ
ว่าไปยังสัตว์
เอา
เห็นไหมครับกล่องเป็นฝา
เฮ้ย
เป็นคือกัน
เฮ้ยแต่ก่อนนี่นะ
เป็นฝ้าคือกัน
ลุงออกไปข้างนอกกลับมานี่กล้องส่องแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ควรจะไม่แอร์แม่งกิน
อืม
อะไร ลุงมาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดูเขาไม่สนใจนิกเลยอ่ะ
โอ้ยนิกกี้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้โอ้ ดีใจเนาะ
เอ้า
อืมดีใจแล้ว
วันนี้มาจากบ้านพี่นี่
ใช่ ดีใจเนาะ
เอ้าลืมลุงพันธุ์ได้ไงอ่ะ
โอ้มื้อนี้มาครบทีมเลยเนาะนี่เนาะ
ว่าลืมไปแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เอาลืมเลยเหรอ
อัน มาแต่ใส่เนาะมาแต่ใส่เนาะ มาแต่ใส่มาแต่ใส่เนาะแต่ก่อนที่มันเป็นอย่างนี้นะโอ้
รั้วอย่างนี้เลยเหรอ
เมื่อก่อนนี้ก็จะก่อรั้วอย่างเงี้ยไม่เข้าบ้านไง
ประมาณกี่ช่องประมาณกี่ช่อง
โอ้ยเป็นซาว
เอ้าไม่ใช่20
ซาว
เป็นซาวเลย
เฮ้ยลุงมาแล้วลุงมาแล้วอะไรประมาณนี้ แบบจะแบบขึ้นมาหน้าบ้านเลย
แล้วก็จะวิ่งออกตามร้านตามบ้านมา
ครับ
ตามร้านค้าตามป่ายางนี่จะวิ่งออกมากันเลย
ใช่ไหม
ปลาลาบเลยบ่
วิ่งอยู่ป่าลาบกันเลย
ลุงพันธุ์นี่คนแรกหรือเปล่าลุงพันธุ์เนี่ย
เฮ้ยลุงพันธุ์จะไปกับลุง
โอ้ยน้ำหลังหมู <laughs> น้ำหลัง
อ๋อ
น้ำหลัง
ช่วงนั้นลุงพันธุ์เขาจะไปกับลุง
แท็กซูรี่ยังกันดอกวันบ่เคยได้คุยกันเลยเด้อ
เออให้เพิ่นได้คุยกันแน่
เขาเห็นคลิปไหมปกติไหมเพราะมันคลิปใบก็
ซูรี่
บ่เห็นคลิปใบ เขาสั่งสตอรี่
โอ
โอ้ลุงมาแล้วถืออะไรมาเต็มเล้ ย
อันนี้ก็ไปอยู่
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับผม
ต่างจังหวัดมา หลายปีและหลายเดือน
โอ้นะครับผมเรา แต่ก่อนนี้เราก็จะมาแบบมาเกาะลูกกงถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับผม เป็นยังไงครับเป็นยังไงไปไหนกันมา
หน้าไปไหน
ไปไหนมาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้จ่าเอ็มก็มาไปไหนมาครับเนี่ย
ไปซื้อตีนมา
ไปซื้อโอ้
กินปลาล่ะพี่เอ็มถามดิ
ยกตีนให้กันซะแล้ว
กินปลาล่ะ
นี่ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยกตีนให้กันซะแล้ว
ขอบคุณหลายครับครับโชคดีโชคดี
ไปไหนกันมาครับไปไหนกันมา
ก็ยก
โอ้
โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านเด้
ลุงกลับมาแล้วลุงกลับมาแล้ว
อ
เป็นเด็กคนข้างในสบายดีวะ
ลุงกลับมาแล้วครับลุงกลับมาแล้ว
<laughs>
โอ้ป้าสวัสดีครับผมป้าโอ้ป้ามา
โอ้ยไม่เจอกันเลย
คือพอตะกี้แล้วป่าเนาะ แล้วกล่องซุบลึบเลยนะเต็มนาเงื่อนนะ
โอ้ยยกของ
แค่เอาช็อตนิดนึงก็เอานี่
ล็อกไว้
เอาไปแล้ว เงียบแล้วบัด หมาที่ออก หมามันที่ออก เนี่ยหมาเพิ่นปล่อยหมาออกมาหมามันจะออก
ปาด ปาโท เสือยานหมา
เชื่อยันมา เดี๋ยวเจ้าว่าจังไดครับ
ครับว้าว
ชีวิตมันเป็นยังไง
ลืมแล้วบ่แม่นติโอ้ย
บ่เมื่อกี้
เบิ่งครับพี่น้องมานี่
เออเอาซะ
เอาชีวิตมันลั่นทดเป็นบ่
หมาว่ายานเท่าเสือ
ก็โอ้เป็นธรรมชาติธรรมดาของชีวิตล่ะอ้ายเอ้ยมีขึ้นมีลงโชคดีโชคร้ายสมหวังบ้างผิดหวังบ้าง
ชีวิตมันเป็นยังไงทันนะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงคือแบบมาอยู่น้ำปลาน้ำดงจังซี่เอาก็ถามเจ้าดู
โอ้
ฮะมันเป็นยังไง
กกอกบ้านนะภูผาเหล็กไฟก็ตามที่ว่าล่ะ
แล้วเป็นยังก็มาอยู่จังซี่เอาบัดหมู่พวกอยู่เขาเจ้าอยู่จำปาดงแล้วเจ้าเป็นยังคือมา
ก็ หืม
ผันชีวิตมาอยู่กกอกเอาก็ถามเจ้าดูคือมาบัดแตกนอแตกแนว
โอ้ <laughs> กำลังจะเข้าประเด็นแน่นอน
มาอยู่กับหมู่กับพวกมันชีวิตมันเป็นยังไง
อัด
คือมึงถามนี่มึงบ่ให้กูตอบเลยมา
<laughs> เมี่ยงเข้าไปหามุมเลยผมไป
แต่ของมุมก่อนเลยคอยถามนี่คอยสิแต่ของมุมก่อน
จ้า ครับ
จ้า
มาใครครับสวัสดีครับ
เออลืมแล้วพี่น้องลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วเอาตัวใหม่ไปเรื่อยป่ะนี่
มาหาใครครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เอาแต่ต่อ
เอามา เนี่ยบัด
แต่ต่อ
เอาต่อเอาต่อ
แต่ของมุมต่อมันเป็นยังไงเอา
เออเอาต่อ
มันเป็นยังไง
ก็พอดีสุขภาพบ่ดีผมก็เลยมาหาหมอไอ้
โอ้มาหาหมอ
ว่าตามตรงคือมันเจ็บแบบนี้นะมันมีเส้นเส้นหนึ่งอยู่นะ ความจริงผมเจ็บมานานนะแต่ว่ามันบ่แม่นที่รุนแรงเขาบ่ได้ใส่ใจกับมัน
อ่า
ทีนี้มันได้ประมาณเดือนกว่า แล้วบัดนี้
อ่า
ก็ผมก็เลยมางวดก่อนผมมาหาหมอโรงพยาบาลสกล
อ่า
มาหาหมอโรงพยาบาลสกลแล้วก็
อ่า
ไปหาหมอโรงพยาบาลสกลเขาก็ให้ยามากิน บัดนี้มื้อที่มาเยี่ยมมันมาเยี่ยมน้องอันนี้ มาเยี่ยมน้องอัน น้องอันนี้นะ
เออน้องอะไรล่ะ
น้องอัน
แอดมิน
น้องวันใหม่นะ
อ๋อน้องวันใหม่เออ
น้องวันใหม่ ย่างจากหน้าโรงพยาบาลไปหลังโรงพยาบาล
อ่า
มือน่ะเป็นมือมันเป็นมือที่มันปวดอะไรนะจนปุ๊บอกว่าเอารถเข็นหมอ คือมันปวดแฮงขากลับบ่นี่ขาย่างกลับไปกลับก็โอเคบ่เป็นหยังผมอ่ะลืมแล้วไปทางพุ่นก่อนบ่
บ่เป็นยัง
แล้วบัดนี้หลังจากนั้นผมก็ไปจำปาดงเนาะไปจำปาดงก็โอ้มันบ่ได้นะเขาต้องมาเบิ่งเจ้าเจือนะก็เลยขออนุญาตลุง ว่าลุงครับผมขออนุญาตเดี๋ยวผมไปหาหมอเฉพาะทางก่อน พอหาหมอมาอย่างเขาก็โอเคหนึ่งคือเส้นเอ็นมันอักเสบสองก็คือมันอาจจะเกี่ยวกับหมอนรอง
ใส่เอ็นไลน์
อยู่หันละอยู่หันละยังไงนะ
บัดนี้หลังจากหันมาเรียบร้อยผมเลย กินยาก็เริ่มดีขึ้น แต่ตัวนี้มันยังเหลือแค่ส่วนนี้ที่เป็นเส้น แต่ทางนี้ไข้เนี่ย ไข้เนี่ยไข้เนี่ย
ผมนี่แล้วแน่
เออมา
โอ้ใครเอาค่อยยังชั่ว
เออคอยยังชั่ว
โอ้นึกว่าใครแน่ใครแน่วะ
แต่ว่าไอตัวนี้นี่ปัญหามันคือเวลาเขายื้อสุดแบบนี้ มันจะพลาดเลย หรือว่าเขาฉุกเฉินแม้แต่เขาถอดเสื้อหรือเขาอย่าง
เราจะมาหาหมอเราจะถึงบ่ขึ้นสิกลับไปเลยบ่
กลับถึงเวลาผมกลับ ผมก็เลยว่าผมจะกลับ
ยังท่านถึงเวลาอยู่สิเดี๋ยวนี้มา2 มื้อ 3 มื้อนะ
เออก็
จนไอ้นี่ถามว่าลุงพันธุ์เราเป็นนี่หยัง
จ้า จ้า
ชีวิตเราคือรันทดแท้
ครับผมกันนี่แหละกะสิเมื่อนี่ละมื้อนี้วันอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ฮอด
โอ้
ใช้ระยะเวลาเดินทางอยู่3 มื้อวันจันทร์ฮอด
จัด
เออวันจันทร์ฮอด
ชีวิตเจ้านี่รันทด
ก็เลยประมาณนี้แหละ
โอ้ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าผ
เฮ้ยไอ้ชิด ดาราหลังมานะ
มเชื่ออยู่อย่างหนึ่งมันบ่หายหรอกไอ้มันอยู่น้ำเฮา
ดาราหลัง
โอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาได้อัน
แม่นบ่
เอ้ยอย่าหันนะ
ไม่ได้เหรอต้องขออนุญาตถ่ายก่อนแล้ว
สองพ่อเมียสวนยางอ่ะเมื่ออย่าไปยุ่งกับเขาได้
อุ้ย รู้จักด้วยดิ
เออ
รู้จักบ่
เออ
เอาไปจังไหนมาจังไหนบัดนี้ไปจังไหนมาจังไหนเอาตอบมึงนู้คือเป็นแบบนี้บัดนี้
ฮะ ครับพี่
เจ้าเป็น FC เพิ่นบ่แม่นบ่
เออ
โอ้เอซี่ตัวยงโอ้โห
เจ้าก็เป็น FC อยู่แม่นบ่
โอ้นะครับมื้อนี้กับม่วน คึกคืนส่วนเซเฮฮาครับพี่น้องนะครับ
แล้วเป็นไรกันเนี่ย เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังเนาะนั่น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  พี่สูตรบอกนู้มีสารพิษไหม
อันนี้ซ่องพ่อบอกแม่แม่พี่ตะบูประสบภัยขนาดนี้นี่นะ
เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับ สุขกายสบายดีครับผมสวัสดีครับ
แก